โมเดิร์นนะคะตัดเสร็จพร้อมส่งแล้วนะสำหรับลูกค้าที่กำลังรอเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่านี่ได้หนังมาสดๆร้อนๆเลยค่ะตัวนี้นะคะ freshie มากๆเลย เพราะตัวนี้นะคะทำจากหนังแกะนิวซีแลนด์นิ่มและเบามากนะคะ มาพร้อมช่องภายในนะคะ สามารถแบ่งของได้แบบ ดีเลิศมากๆเลย เรียกได้ว่าแทบจะเป็น signature ของแบรนด์เลยก็ได้ว่าได้เลยสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ
Okay. Okay, okay, okay.
ตัวนี้มีช่องด้านหน้านะคะ แล้วก็ช่องด้านหลังด้วยเลยค่ะตัวนี้นะคะนี่แบบนี้เลยอ่ะ
Okay, okay. Yeah.
ตัวนี้นะคะช่องด้านหน้าก็สามารถใส่มือถือได้นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องด้านหลังก็สามารถใส่
Hello.
iPad ได้นะคะ นี่แบบนี้เลยใส่ได้แบบนี้เลยอ่ะและตัวนี้นะคะสามารถรูดนะคะ
Um.
สายสามารถสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะยุรูดสายยาวให้ cross body ก็ได้เช่นกันนี่รูดปื๊ดๆได้เลยค่ะตัวนี้นะคะ มาพร้อมหนังรองบ่า คือตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากสำหรับลูกค้าที่กำลังหากระเป๋านะคะ สไตล์แบบ shopping bag นะคะ ใช้งานได้ง่าย ๆเลยนี่แบบ cross body ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะสะพายขึ้นไหล่แบบเดียวแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ไซส์อยู่ที่ สิบสอง นิ้วเลยค่ะตัวนี้นะคะ สิบสอง นิ้ว สามารถใส่ของได้ค่อนข้างที่จะจุมากเลยหรือว่า สามสิบ เซนนั่นเอง นี่คือแบบว่ามันเปิดปิดด้านหน้าแบบนี้ใส่ของก็ได้เนาะด้านหลังก็ใส่ละ แล้วยังไม่พอมาพร้อมช่องภายในนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าลูกค้าชอบมากเพราะช่องภายในเนี่ยตอบโจทย์สุด มีทั้งนี่เลยแม่เหล็กปิดปากกระเป๋าแบบนี้นะคะ หรือว่าจะรูดซิปปิดปากกระเป๋าก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยช่องเสียบมือถือภายในนะคะ แล้วก็ช่องซิปภายในนี่เป็นโลโก้แบรนด์ของเราเองนะคะ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันงานออกแบบดีไซน์เองเลยสไตล์โมเดิร์นนั่นเองด้วยชื่อรุ่นโมเดิร์นไซส์อยู่ที่ สามสิบ เซนหรือว่า สิบสอง นิ้วนะ ฟรีฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้ทุกใบตัวนี้มีมาพร้อมหมุดรองฐานให้สี่มุมแบบนี้ ฉะนั้นบอกเลยว่าตั้งวางนะคะ หรือว่าใส่ของจุใส่ของเยอะไม่ต้องกลัวก้นย้วยเลยนี่สามสีพร้อมส่งนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ สีน้ำเงินเทาหรือว่าจะเป็นสีนูดแบบนี้นะคะ adapt กับเสื้อผ้าได้ง่ายมากๆเลย มาพร้อมหนังรองบ่าตัวนี้เย็บแบบนูนนะ เย็บแบบนูนคือไง จะไม่ได้เย็บแบบแบนนะคะ ฉะนั้นบอกเลยว่าตัวนี้จะ support ไหล่ได้ดีมาก เพราะมันจะมีความนิ่มของหนังแกะของเขาด้วย แล้วก็ความบวกกับความเย็บนูนขึ้นไปอีก บอกเลยว่าลูกค้าติดใจมากเลยสำหรับงานเย็บแบบนี้นะคะ หนังแกะนะคะนี่ เรียบนุ่มแล้วก็มีความเบานั้นเพราะน้ำหนักรุ่นนี้นะคะ อยู่ประมาณสามร้อย กรัมแค่นั้นเองเบาเหมือนกระเป๋าผ้าดีไปใบหนึ่งเองนะคะตัวนี้แต่ได้ความหรูความ luxury ของความเป็นหนังแกะแท้ทั้งใบ ไม่เคลือบและไม่ผสม พี ยู ใดๆทั้งสิ้นนะ ฉะนั้นบอกเลยว่าลูกค้าใช้แล้วไม่ต้องกลัวแตกกลัวร่อนนะคะ เวลาใช้ไปนานๆนะคะมันก็สไตล์แบบกระเป๋าแบรนด์เนมเลย สามารถสปาสีให้กลับมาสวยสดงดงามใหม่เหมือนเดิมได้ ซึ่งต่างจากงานหนังเทียมเลย บอกเลยว่าซื้อไปคุ้มมากๆ เพราะว่าตอนนี้มีโค้ดลดนะคะเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้น สนใจนี่รีบเลยนะคะ ก่อนของหมดนะคะคอลเลคชันรุ่นโมเดิร์นนั่นเอง นี่สีนูดสวยมาก สีน้ำเงินเทาหรือว่าสีดำนั่นเอง ขอบคุณค่ะ